สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อ นะครับก็เป็นพระ เกจิเดี๋ยวเป็นพระอะไรเดี๋ยวชมกันเลยครับ อันวันนี้ก็เอาเหรียญหลวงพ่อบุญมีนะครับ ปี 2138 เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อบุญมีก็อยู่ที่วัดเกาะอำเภอศรีมโลง จังหวัดสุโขทัยนะครับ ที่ โดยเฉพาะตะกรุดของหลวงพ่อบุญมีนี่ สมัยนั้น ลูกศิษย์ไปขอ ตะกรุดนี่ท่านก็เสกเป่าเลย แล้วบางทีตกใจเลยครับเพราะหลวงพ่อบุญมีจะใช้ ทดลองต่อหน้ากัน ก็ เอามีดนะครับ ฟันหลังของลูกศิษย์ที่ไปขอตะกรุดของหลวงพ่อ นะครับอันนี้ก็เป็นบารมีของท่านที่ เรื่อง อยู่ยงคงประพันธ์นะครับตะกรุดของหลวงพ่อแล้วก็เหรียญนี่ก็ หากันนะครับสะสมกันไว้เพราะว่า หลวงพ่อบุญมีนี่เก่งกล้าทางด้านอยู่ยงคงประพันธ์นะครับ นะฮะอันนี้เป็นเหรียญปี 2138 นะครับดูด้านหลังครับ เนี่ยฮะอันนี้ยันของหลวงพ่อนะครับ วัดเกาะอำเภอศรีมโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับ สวยครับ ยังไม่ได้ใช้ แล้วพระเหรียญนี้ได้มาแบบนี้ครับเขา มัดเชือกมาอย่างนี้ผมก็เอาไว้อย่างเงี้ยครับไม่ได้เอาออกเลยนะครับ โทรมาพูดมาคุยกันครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์เบอร์โทรศัพท์ก็ จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ ของคลิปวิดีโอ ครับ